พาพามา ดูอ้อดิบบอนหวาน ทูนโชน ตูนแล้วแต่ภาคไหนจะเรียกนะจ๊ะ นะ ประโยชน์ด้านสมุนไพรเนี่ยใช้รักษาแผล ใช้ฆ่าเชื้อโรคได้ ดอกของเขา ก็เอามาใช้ ฆ่าเชื้อโรคได้ ไปดูอ่าน สรรพคุณในอภัยภูเบศรก็ได้ อันนี้เราจะเอามาแกงส้ม มันทำอาหารอย่างอื่นได้บ้างหรือเปล่าไม่รู้นะรู้แต่ว่าแกงส้ม เดี๋ยวเราก็จะ ปอกใส่ เอาใบไปหมกปุ๋ยนะจ๊ะ นี่เขาอ่อนๆ เนี่ยต้องลอกด้วยนะ นี่วิธีการลอก ลอกอย่างนี้ ลอกให้หมด แล้วเราก็เอามาหั่นแบบนี้ แล้วแต่ใครจะสะดวก เราไม่รู้นะว่าจะเอาไปทำอย่างอื่นได้หรือเปล่ารู้แต่ว่า แกงส้มอร่อย มา ทำคลิปตัดช่องลงช่อง ช่องนี้เอามาหั่นให้ดู <laughs> จะได้มีคลิปลงเยอะๆเลยจ้ะ มีคลิปลงทุกช่องเลย ทำไปเรื่อยๆนะพวกเรา อันนี้เอาใบไว้ทำปุ๋ยหมัก ไม่รู้ว่า จะเปิดกี่ช่องก็ได้ ทำไปเรื่อยๆ ขอให้ พวกเรา ขยันลงคลิป ช่องปลูกผักกลุ่ม กลุ่มพวกเรานี่แหละมันจะโตมันจะโตไปเรื่อยๆเรื่อยๆ โตไปแบบ งงๆ ถ้าขยันลงคลิปบ่อยๆงงแน่ ยิงคลิปเยอะช่องมันลอยตัว จะบอกให้ เพราะฉะนั้นลุยเลยลุยเลย ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนเฮาฮอหวนหวน ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม อีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา เพื่อนคนไหนยังไม่ได้ทำช่องทำเลย ถนัดอะไรชอบอะไรก็ปลูกวันนั้นน่ะลงคลิปนั้นน่ะในสวนมีอะไรก็ลงไปลงไปเรื่อยๆลงไปแบบไม่ต้องสนใจยอดวิว ให้คิดซะว่า เราทำเพื่ออนาคตข้างหน้านะ อืม ทำไปเรื่อยๆแบบนี้แหละมีอะไรก็ลง ทำสวน ในสวนมีอะไรก็ลง ไม่ว่าจะทำอะไรวิธีทำการดูแล วิธีทำน้ำหมัก ขยายพันธุ์ ตัดปักชำ ทำให้หมด เหนื่อยก็พัก พักก็ลุยต่อ ง่ายมากเลย นี่เดี๋ยวเราต้องทำไอ้นี่กัน ทำปกคลิปก่อน เดี๋ยวกันนะ ทำ ปกคลิปแป๊บหนึ่ง ยืนก่อนยืนก่อน ทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องทำ ปกคลิปให้ดีๆ สวยงาม เดี๋ยวไปลงอีกช่อง <laughs> ในช่องช่องนั้นพาดูพาดูเอ่ออ้อดิบบอนหวานทูน แล้วก็อีกช่องหนึ่งพาตัด อีกช่องนี้ก็นี่พาปอก ส่วนอีกอีกช่องหนึ่งเดี๋ยวเอาไปทำกับข้าวเออช่องเอาไปเวลาทำกับข้าวทำแกงส้มแล้วก็ไปลงช่อง <laughs> สนุกสนานไหมพวกเรา นะ การหารายได้จาก YouTube เนี่ยมันไม่ยากหรอกแค่ขยัน รู้วิธี นะ แค่รู้วิธี แล้วก็ศึกษาควบคู่ไปด้วย หาเงินออนไลน์ อันนี้ถ้ายังไม่ทำนะเอาไปลวกเอาไปลวกน้ำร้อน ลวกเสร็จแล้วก็ พักให้มันสะเด็ดน้ำก่อนแล้วก็แพ็คใส่กล่องแล้วก็แช่ ตู้เย็น เข้าใจใช่ไหม คือพวกเราอะ เรียนรู้ได้ จากช่องต่างๆ สนุกสนานกับการปลูกผัก ในวัยชราของเราไม่มีอะไรมากเลยเนี่ยชีวิตเรา มันก็จะ เสื่อมถอยไปตามกาลเวลา ทำเท่าที่มีแรง มีแรงแค่ไหนก็ทำแค่นั้นแหละ เกิดแก่เจ็บตายมีอยู่แค่นี้วนไป ชีวิตมันก็วนไปอ่ะตื่นเช้ามาก็เนี่ย ทำงานทำงานทำงาน หิวก็กินง่วงก็นอน มีค่าใช้จ่ายก็ต้องหาเงินกันอยู่ดีพวกเรา อย่างที่บอกนะไม่ได้ใช้น้ำฟรีไฟฟรีใช่ไหม เน็ตก็ต้องจ่าย ค่านู่นค่านี่ค่านั่นสารพัดจะค่า ชีวิตพวกเรานี้มันจะแบบ มันมีการเปลี่ยนแปลงนะ มีการเปลี่ยนแปลง ทุกช่วงอายุ ตอนเรามีลูกนะตอนเรามีลูก เอาก่อนแต่งดีกว่าเราก็ทำงานเพื่อ ตัวเอง พอแต่งงาน มีลูกก็ทำเพื่อลูก เลี้ยงลูกจนส่งเสีย เลี้ยงดูจนเขาเรียนจบ ช่วยเหลือตัวเองได้ แต่งงานมีครอบครัวหมดภาระหน้าที่แล้ว เขาก็ดูแลตัวเองเขาได้ทีนี้เราก็ต้องมาดูแลตัวเอง ในเมื่อใครมีแม่มีพ่อที่ต้องดูแลก็ต้องมาดูแลพ่อแม่ต่อ มันเป็นวัฏจักรชีวิต หมุนเวียนไปแบบนี้แหละ ตายแล้วเกิดใหม่มีจริงเปล่าไม่รู้ไม่เคยตาย ยังไม่เคยตาย ตายแล้วไปไหนก็ไม่รู้ไม่เคยตาย รู้รู้แต่ว่าตายแล้วก็คือจบละ หมด หมดสิ้นการมีชีวิตของเราแค่นั้นอุ้ยตาย มันก็คือหมดจบสิ้นการมีชีวิตบนโลกใบนี้ เท่านั้นเอง ถามว่าเรากลัวตายไหมเราไม่กลัวตายหรอก เรากลัวทรมานก่อนตาย แบบกว่าจะตายได้อู้เจ็บปวดทรมานอะไรอย่างเงี้ยเรากลัวแบบนั้น แต่ถ้าแบบว่าเอออุบัติเหตุไปทีเดียวเราไม่กลัว ชีวิตมีอยู่แค่นี้ หลายคนที่แบบว่า เอ่อปฏิบัติธรรม เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องธรรมะ ชีวิตเขาก็จะมีความสุขไปอีกแบบ จริงๆนะ แต่ธรรมะแบบเดินสายกลางนะ สายกลางนะเข้าใจคำว่าสายกลางใช่ไหม ไม่แบบไม่ได้อุ้ยเคร่งเป๊ะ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 เคร่งจนเครียดเลย <laughs> เอาเอาแค่ศีลห้าพอนะจ๊ะเพื่อนๆนะเอาแค่ศีลห้าพอนะ ไม่ต้องไปอะไรมากมายเนี่ยชีวิตมันมีอยู่แค่เนี้ยศีลห้านะ รักษาศีลห้าได้ชีวิตมีความสุขแล้ว อืม แค่นั้นเอง ส่วนพวกเราที่ทำช่องเจาะกลุ่มปลูกผักก็ทำไปเรื่อยๆ ไม่ต้องสนใจอะไรใดๆทั้งสิ้น ลงคลิปไปรัวๆรัวๆ ให้ถูกกฎระเบียบข้อบังคับ YouTube พอแล้ว ยังไงอินเทอร์เน็ตมันก็ยังอยู่กับเราอีกนาน ตราบนานเท่านาน จริงๆ ตราบนานเท่านาน พวกเราอยู่กันไม่ถึงร้อยปีหรอก <laughs> มันถึงอะไม่ถึง อยู่กันไม่ถึงร้อยปีหรอก เพราะฉะนั้นเราก็จะทำ บั้นปลายชีวิตเราก็จะทำแต่สิ่งดีๆ เท่านั้นเอง อะไรที่ไม่ดีอย่าไปทำ เราไม่ต้องมีโค้ชไลฟ์ ประสบการณ์ชีวิตของเราเนี่ยคือโค้ชไลฟ์ นะไม่ต้องให้มีใครมาชี้นำ รู้ว่าอะไรที่มันไม่ดีในอดีตก็ไม่ทำ ไม่ต้องไปเสียเงิน ไม่ต้องไปเสียเงินให้ โค้ชไลฟ์ <laughs> ปรึกษาชีวิตอะไรเงี้ย อะไรที่มันไม่ดีก็อย่าทำ เออ แค่นั้นเอง มันจะไปยากตรงไหน ฮะ จะได้ไปเสียเงินทำไม แต่ก็อีกอะ บางคนเขาก็ เขาไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยได้ด้วยตัวเอง คิดไม่เป็น เออ บางคนก็คิดไม่เป็นนะ บางคนเขาแบบต้องพึ่งพาคนอื่นนะ พึ่งพาคำแนะนำของคนอื่น พวกโค้ชไลฟ์ก็แบบแนะนำ แนวทางชีวิต ให้ เดิน ไปสู่จุด เป้าหมายมุ่งหมาย แนะนำ เป็นที่ปรึกษา สร้างแรงบันดาลใจ แค่นั้นเอง เขาจะสร้างพลังบวกให้พวกเรา แต่มีพวก โค้ช ไลฟ์ที่หากินกับพวกเราก็มี ชักชวนไปลงทุนนู่นนี่นี่นั่น ฮะ ชักชวนไปลงทุนไอ้หนูไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นั่น อย่า อยากจะลงทุนทำนู่นทำนี่ไปลงทุนกับสถาบันการเงิน ดีที่สุด สถาบันการเงิน ยังไงก็มั่นคงอ่ะ เล่นหุ้นกับสถาบันการเงินก็ได้ หุ้นกู้ แบบเนี้ย ใครมีเงินก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว แก่แล้ว ทำอะไรไม่ไหว ถ้ามีเงินก็ ไป เอาเงินไป ฝาก เป็นหุ้นกู้ของสถาบันการเงิน แต่ถ้าไม่มี เราก็ขยันทำหน่อย เพราะยังไงแก่เฒ่าชราเราก็ต้องใช้เงิน ถูกต้องไหม เรายังคงต้องใช้เงินตราบสิ้นอายุไขเลยนะ จริงๆ เผาศพงานศพยังต้องใช้เงิน ใช่ไหม แต่เราตายแล้วเราไม่รู้หรอก <laughs> ใครจะใช้ ใครจะ ใครจะ ช่วยช่วยจัดงงจัดงานก็ ไม่รู้ ไม่รู้เรื่อง ตายไปแล้ว ช่องปลูกผักจะเป็นช่องที่ มีความสุข อารมณ์ คือช่องปลูกผักอ่ะ เป็นช่องที่อารมณ์ดี พอปลูกผักแล้วมันไม่ไม่เครียด มีความสุข นี่คือเรื่องจริง แค่เห็นต้นมงต้นไม้ เนี่ยเราถึงบอกคนที่เป็นโรคซึมเศร้า ปลูกผักเถอะ จริงๆ ปลูกที่ชอบ ดอกไม้ก็ได้ เออ ปลูกต้นมงต้นไม้ที่เราชอบ แล้วแต่เลย มันจะทำให้คลายเครียดได้เยอะ แต่ปลูกแล้วมันไม่งอก แล้วมันตายอย่างเงี้ยมันก็เครียดเหมือนกัน <laughs> อุ้ยได้ตั้งเยอะแล้วเนี่ย ดูที่เนี่ย อืม มีของพี่หนุ่ยรวมด้วยนะเนี่ย ของพี่หนุ่ยเพื่อนบ้านเราอะที่ให้มา ก็โตที่อยู่หลังบ้านเราก็ไปตัดมาแล้วนะ ตัดมารวมกันเนี่ย ลงช่องไหนดีวะเนี่ย จะลงอีกช่องดีไหม ไม่เอาดีกว่าลงช่องหลักเนี่ย เพราะยังไม่เคยทำนี่นะ ช่องนี้ยังไม่เคยตัดบอนนี่ เพราะว่า เพิ่งจะได้ปลูก ลงช่องนี้แหละ เราถึงบอกว่าเวลาจะทำอะไรก็แล้วแต่นะให้อัดคลิปทิ้งไว้เก็บเก็บไว้ เก็บไว้ในช่องไม่แสดงรายการนี่แหละ มันจะทำให้เรามีคลิป ลงทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วคลิปพยายาม คือสาเหตุที่เราทำคลิปยาวก็ เพื่อวิ่งเหรียญ เหรียญเนี่ยมัน สำหรับช่อง ไหนก็แล้วแต่ที่คลิปมันยาวอ่ะ โฆษณามันก็เยอะใช่ไหม ทีนี้เราก็จะมีคนช่วยดู ให้ญาติพี่น้องช่วยปล่อยไหล ปล่อยคลิปให้มันไหลเป็นจบ โฆษณามันเยอะ ใครจะมาดูให้เราอ่ะนานด้วยโฆษณาอย่างช่องเราสมมุติยาวสามสิบนาทีเงี้ย แล้วกี่ชิ้นน่ะเพราะเราเปิดทุกจุดเลยนะ เราเปิด ให้โฆษณาวิ่งเข้าทุกจุดนะ หลายคนน่ะเขามีใช้ บริการพรีเมียม คือดู วิดีโอโดยที่ไม่มี โฆษณา เพราะฉะนั้นเขาก็จะดูยาวเลย แต่ถามว่าเราได้ไหมเราก็ได้นะเราก็ได้จากพรีเมียมเหมือนกัน แต่อาจจะได้น้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจ ฝากเพื่อนดีนะดูโฆษณาให้เราหน่อยรบกวนเวลาเล็กน้อยอย่ากดปล่อยคำโฆษณา ร้องบอกเพื่อนไปดีใจเพื่อนตอบมาหาเธอจ่ายค่าเน็ตเรามาเพราะโฆษณาอย่าเอาเป็นชั่วโมง <laughs> ช่วยกันแต่ง น้องหนวดเป็นคนบอกให้แต่ง เออให้พี่ต้อมแต่ง ใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินกันนะจ๊ะทุกคน ไปเลยไปดูน้องหนวดเป็นช่องเจาะกลุ่มนะ จริงๆ ใครที่แบบชอบปลูกหม่อนปลูกมะเดื่อฝรั่งเนี่ย ต้องไปดูช่องที่เขาทำเฉพาะเลย เจาะกลุ่มเลยนะน้องหนวดน่ะเจาะกลุ่ม เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ทางด้าน ปลูกหม่อน ส่งขาย ไปอุดหนุน รับรองได้ไม่มีโกง พูดเรื่องโกงเดี๋ยวโมโหอีกไม่เอาดีกว่า <laughs> ไปดูน้องหนวดไปติดต่อซื้อขายช่องน้องๆของเราน้องของเราอะทุกช่องอะทุกคนอะที่เข้ามาเห็นไหมมันมีหลายช่องที่เขาค้าขายอยู่นะน้อยทำสวนเงี้ย สาวน้อยทำสวนเขาขายอ้อยนะ อ้อยดำอะไปติดต่อซื้อขายได้ ช่องน้องบีช่องแม่บีปลูกผักก็ขายอะไร ขายกระท่อมเออมันต้องอย่างงี้ต้องไปดูซื้อกับพวกน้องๆเราแบบนี้ ไม่มีโกง ไปดูอีก ยังโมโหมันยังโกงกันอยู่ทุกวันนี้เลยเนี่ย เห็นเห็นอยู่ มีคนมาประจงประจานเต็มไปหมดเลยยังโกงกันอยู่แบบ พึบพับ คุณหน่อยบ้านไร่มงพยอมก็ขายพวกต้นไม้นะจ๊ะ ไม้ป่าไม้ประดับว่านมงคล พวกบอนสี ผักสวนครัว ขายหมด คุณหน่อยนี่เขาเป็น คือติดต่อซื้อขายได้อะ คนที่เข้ามาอยู่ที่ช่องเราอะใครอยากซื้อขายอะไรบอกมา เดี๋ยวเราจะแนะนำให้ คืออยากได้อะไรบอกเลย ส่วนของเราเนี่ยมะนาวแป้นอกพิเศษยังขี้เกียจตอนอยู่เนี่ย เราจะให้น้องๆเราอะ ตอนไอ้นั่นตอนมะนาวขายด้วยนะ ใครที่มีมะนาวตอนด้วยนะ พี่ขี้เกียจขายแล้ว <laughs> ส่งให้น้องๆเราด้วย นะ ส่งให้น้องๆด้วยนะ เดี๋ยวพี่กินเงิน YouTube พอละ เดี๋ยวจะกินเงิน YouTube แต่ใครอยากซื้อก็ มาที่บ้านได้ <laughs> นะจ๊ะ แต่อยากได้อะไร บอกมาเดี๋ยวเราส่งไปให้ น้องๆเรา ยาสระผมน้องน้องน้องจ๋ายาจ๋าพาปลูกอ่ะดีแล้วน่ะ ใครสนใจ ซื้อก็ไปที่ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะจ๊ะ ยาสระผมที่ทำมาจากสมุนไพร ใช้ดีมากเลย ใครสนใจไปซื้อเลยไปติดต่อที่ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะ น้องจ๋านี่เป็นช่องที่ขยันลงคลิปมากเลย ดีมาก ช่องไหนก็แล้วแต่พอๆช่องคุณหน่อยอ่ะขยันลงคลิปแบบรัวๆเราถึงพยายามจะบอกให้ทุกคนน่ะช่องปลูกผักให้ลงคลิปรัวๆลงไปเลยไม่ต้องสนใจยอดวิวใดๆทั้งสิ้น ช่องมันจะได้ลอยตัว ยิ่งคลิปเยอะช่องมันยิ่งลอยตัว นะจ๊ะ ช่องพวกเราไม่มันไม่ได้ทำผิดกฎมันถ่ายเองกับมือ ถ่ายนู่นถ่ายนี่ถ่ายนั่นถ่ายนี่อุ้ยตายแล้วโน่น เราว่าจะเอามันหวานญี่ปุ่นไปจิ้มไว้หลังบ้าน ตอนนี้เรากำลัง เคลียร์พื้นที่อยู่ มีอะไรให้ปลูกอีกเยอะ แย่ตะแปะเป็นลมเลยชอบเพาะนู่นเพาะนี่เพาะนั่น เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราจะต้อง เนี่ยพวกเนี้ยเอาไปทำปุ๋ยหมัก เนี่ย ไปหมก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 ไว้หลังบ้าน หมกไว้วงล้อยางก็ได้ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน อย่าลืมนะ ขยันลงคลิปไปเรื่อย ช่องเล็กช่องใหญ่นี่เขาให้ความรู้หมดเลยนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราจะให้ดูอะไร เดี๋ยวก่อนบัญชีเออบัญชีเกี่ยวกับพวก เอ่อ Gmail เห็นไหม เนี่ย เราสามารถทำได้ตั้งหลายช่อง เห็นเห็นอยู่อย่างเงี้ยบางช่องเรายังไม่ได้ลงคลิปก็มี หลายช่องลงไว้ก่อนก็มีเห็นป่ะ เออทำไว้นะ จะลงกี่คลิป จะลงกี่ช่องก็ได้ได้หมดเนี่ย เข้าใจใช่ไหม หลายคนดูไม่จบหรอก <laughs> ไม่เป็นไร เราลากคลิปยาวไว้เฉยๆ น่ากินไหมล่ะ นะ เดี๋ยวเราก็ได้แล้วเดี๋ยวเราก็ได้แล้ว ถ่ายก่อนถ่ายก่อน วันไหนฝนตกนะเราจะสามารถถ่ายคลิปได้เยอะแยะแต่แป๊ะเป็นลมเลยเพราะว่า เราไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ เลยมีเวลาถ่ายนู่นถ่ายนี่ถ่ายนี่ถ่ายนั่นลงไปหลายๆช่องแบบเนี้ย สู้ไปด้วยกันจับมือจับมือกันจูงมือกัน จับกันไว้ให้แน่นๆจูงมือกันไป หา เหรียญ เอามาใช้จ่าย ในวัยชรา นะจ๊ะ สู้ๆ ไปแล้วเดี๋ยวไปถ่ายอีก <laughs> แค่นี้นะ